สำหรับข้าวก่อนเนาะครับเนาะ ที่ผมเองก็ได้แสดงไปในเรื่องของปริยัติ แต่ว่ามื้อนี้สิเว้าถึงเรื่องปฏิบัติ ปฏิบัติปฏิเวทนะครับแต่ว่าสิเว้าเรื่องปฏิบัติซะก่อนผลอย่าเพิ่งไปเว้าถึงมัน นักปฏิบัตินี่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องผล ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติ แต่คันปริยัตินั่นก็ก็ก็หมายถึงว่าที่แสดงไปพอคร่าวๆนั่นแหละครับ ก็คือน้อมมาเบิ่ง สิ่งที่เกิดจาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจเฮานี่ไปกระทบในแต่ละมื้อแต่ละเว้น แต่ละเวลานั่นนะครับมันมีมันมีตลอด ขึ้นอยู่ว่าผู้ใดสิสิปฏิบัติบ่เท่านั้นล่ะหรือว่าสิปล่อยให้ลมหายใจเฮามัน หายใจทิ้งไปแต่ละมื้อก็ก็บ่เป็นหยังก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นละจมว่าทุกข์ว่าร้อนว่าหนาวอยู่นั่นละเออนั่นอันนั้นบ่ปฏิบัติ แล้วจมน้ำลูกน้ำเต้าน้ำหลานน้ำอิหยังสารพัดนั่นละนั่นคือคือบ่ปฏิบัติก็บ่ฮู้โต ที่นี่คันมาเริ่มปริยัติก็คือมาศึกษาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจเฮา พอพอศึกษาปริยัติพอที่นี่ การปฏิบัติมันก็สิเริ่มขึ้นได้บัด การปฏิบัติก็คือ กรรมฐานเฮาก็สิเริ่มตั้งมั่นขึ้น ศีล เฮาก็สิเริ่มมี สมาธิเฮาก็สิเริ่มมีขึ้นปัญญาเฮาก็สิเริ่มมีขึ้น ผู้รู้เฮาก็สิเริ่มมีขึ้นนั่นนะ ก็หมายถึงว่าผู้รู้เฮานี่มันสิ ค่อยๆพัฒนาขึ้นคันเฮาเริ่ม สนใจ ใฝ่ปฏิบัติที่นี่ ก็คือว่ามีเจตนามีดำริ การกระทบแต่ละมื้อแต่ละเว้นมันมีหยังกระทบ เฮาก็ พยายามน้อมน้อมใจน้อมกายเฮานี่มาเบิ่งเจ้าของ แต่ว่าใหม่ๆนี่ มัน มันอดใจบ่ได้ดอกอดใจบ่ได้ที่อยากไปว่าผู้อื่น วิจารณ์ผู้อื่นไปตีผู้อื่นไปตำหนิผู้อื่นอยู่จั่งซั้นจั่งซี้ล่ะแม้กระทั่งเปิด โทรศัพท์ขึ้นมา เปิดโทรศัพท์ขึ้นมามาพ้อข่าวอันนั้นอันนี้มาพ้อผู้นั้นผู้นี้พ้อคนถูกใจจั่งซี้ พ้อคนบ่ถูกใจจั่งซี้ เอออิหยังเกิดในใจเฮาแม่นบ่ มันมันการปฏิบัติมันมีตลอดเวลาการศึกษาเรียนรู้มีตลอดเวลาคันเฮาเก็บเกี่ยวประโยชน์ บางเทื่อเฮาไปพ้อคนที่บ่ถูกใจหรือว่าผู้ใดแสดงธรรมบ่ถูกใจเฮาจั่งซี้ หรือว่าแสดงจักแม่นบ่แม่นเฮาก็ ไปตีเขาไว้ก่อนหรือว่าไปตำหนิเขาก่อน หรือว่าไปวิจารณ์เขาไว้ก่อนว่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะ อันนี้เขาเอิ้นว่าไปตีผู้อื่น ไปเห็นผู้อื่นไปเห็นโทษผู้อื่นน่ะนะ แต่ที่นี่เมื่อเมื่อมันเห็นจั่งซั้น เมื่อมันเห็นจั่งซั้นเนาะ เฮาก็น้อมมาเบิ่งใจเฮาอยู่เรื่อยๆ บางเทื่ออารมณ์เกิด มัน มันเกิดความบ่พอใจก็ ก็หัดเบิ่งอารมณ์ไปก่อนก็ได้จั่งซี้นะ บางคนก็หัดลมเบิ่งอารมณ์ไปก่อน แต่ว่าเบิ่งไปนำก็ให้รู้จักที่ละว่า อารมณ์ต่างๆที่มันออกมานั่น ใจผู้ใด ถามเบิ่งใจผู้ใด ก็ใจเฮานั่นเอง ที่นี่เมื่อเป็นใจเฮาก็ปล่อย ปล่อยลองปล่อยมันเบิ่ง อืม ความอุกความอังเฮาก็บ่อยากให้มันเกิด ความบ่พอใจเฮาก็บ่อยากให้มันเกิด แต่ที่นี่หันมาปฏิบัติเฮาก็ค่อยๆปล่อย ค่อยๆเบิ่ง ค่อยๆให้มันเกิดจั่งซี้นะ มันต่อไปนี่ คันเฮ็ดอยู่เรื่อยๆ เฮ็ดอยู่เนืองๆ การกระทบอิหยังต่างๆเข้ามาสู่ใจเฮานี่ มันสิได้มีแต่แนวเบิ่ง มีแต่แนวขัดเกลา เอ่อ บางเทื่อความอุกอัง ความบ่ได้ดังใจมันก็เกิด ต่อคนรอบข้าง แต่ว่าสำคัญคือว่าเฮานี่พยายามน้อมมาเบิ่งเฮา ว่าที่วิจารณ์ออกไป ที่ว่าออกไป ที่คิดนึกออกไปนี่มาจากใจเฮาเบิด มาจากตัวตนเฮาเบิด หรือภาพนิมิตต่างๆ ฝันเรื่องราวต่างๆ ก็ออกมาจากใจเฮาเบิด บ่แม่น บ่แม่นว่ามีผู้ใดมา เป็นคือจั่งเฮาคิดเฮาฝันดอก เฮานั่นล่ะตัณหาเฮามันเป็นจั่งซั้น ที่นี่เฮาก็น้อมมาเบิ่งเฮาเรื่อยๆ เอ่อ เมื่อน้อมมาเบิ่งเฮาเรื่อยๆ ก็ ก็ฝึกที่จะห้ามกายห้ามวาจาห้ามใจอยู่เรื่อยๆจั่งซั้นนะ ใหม่ๆก็ห้ามบ่ได้ดอก แม่นแท้คนอยู่นำบ้านนำซอง เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า หรือว่าอยู่กับลูกกับเต้าจั่งซี้ อยู่กับผัวกับเมีย ลางเทื่อก็ผิดกัน ลางเทื่อก็เถียงกัน ก็ญ้อนบ่ได้หยุดเบิ่งเจ้าของอะนะ คันหยุดเบิ่งแหน่มันก็สิ มันก็สิพอยับยั้งได้นะ ก็สิได้ประโยชน์คือว่าได้ภาวนาได้ปฏิบัติไปนำ ที่นี่เฮ็ดดูๆ เฮ็ดดูๆ เฮ็ดเรื่อยๆ เฮ็ดสม่ำเสมอนะ ตื่นขึ้นมาก็ ก็เบิ่งอิหยังตรวจสอบในกายในใจ คันใหม่ๆมันบ่มีแนวเกาะ เฮาเกาะกรรมฐานอันใดอันหนึ่งที่เฮาถนัด เกาะลมหายใจก็ได้ ให้มีสติจั่งซี้นะ หรืออิริยาบถการเคลื่อนไหวจั่งซี้นะ แต่ว่ารู้ซื่อๆเด้ บ่แม่นว่าไปกำหนด บ่แม่นว่าเฮาสิไปกำหนดว่าเออนี่ขณะนี้กำลังก้าวหนอ กำลังยกแขนหนอ กำลัง นั่งหนอ กำลังยืนหนอ อันนี้มัน มันห่างไกลโพด มันห่างไกลโพด ห่างไกลปัญญาโพด มันคือจั่งเฮานี่ สิไปฝึกให้เจ้าของไปเป็นเด็กน้อยโพดนั่นนะ คันสิไปเอาหนอหนอ หรือว่าไปเอา ไปเอาย่างหนอ ไปลู่นั่นน่ะ คือโดยปกตินี่เฮานี่มันบัญญัติอยู่แล้วนั่นนะ เออ เฮานี่มันเกิดมาเฮาก็รู้จักหยังเบิดอยู่แล้วบ่ต้องมีคนสอนหรอกว่านั่งหนอยืนหนอนอนหนอบ่ต้องไปกำหนดรู้ก็ได้ บ่ต้องไปว่า บัญญัติตัวนั้นตัวนี้หรอกมันรู้มาตั้งแต่เกิดมาแล้วนะครับ ที่นี่เฮาเฮาเพียงแต่รู้ซื่อๆ แต่ผู้มันบัญญัติก็ให้มันบัญญัติไปเฮาก็รู้รู้ซื่อรู้เคลื่อนไหวมันก็รู้ซื่อ เอออันนี้เฮาเฮาฝึกข้างนอกก่อน คือลมหายใจคือกันที่นี่ ลมหายใจนี่เฮาก็รู้ซื่อๆดิรู้รู้ซื่อ มันเข้าก็ก็รู้ซื่อๆมันออกนี่ก็รู้ซื่อๆจังซี่นะ บ่ว่าเข้าแล้วก็กำหนดว่าเออนี่มันเข้าเนาะ รู้ว่ามันออกเออออกเนาะนี่รู้ว่ามันออกเออรู้ซื่อๆบ่ต้องไปหยังกับมันทั้งนั้นล่ะปล่อยอิสระของมัน ที่นี่เฮ็ดจังซี่เรื่อยๆปฏิบัติจังซี่เรื่อยๆ มันก็สิคอยพัฒนาความคิดก็สิเห็น อารมณ์ก็สิเห็นได้ความคิดก็สิเห็นได้ ความดิ้นในใจเฮาก็สิเห็นได้จังซี่นะ เอ่อความทะยานอยากก็สิเห็นได้ก็สิได้รู้จักเจ้าของขึ้นเรื่อยๆจังซี่นะ แต่ว่าคัน คันบ่ฝึกคันบ่ปฏิบัติเลย ก็ซ้ำว่าเฮาเกิดมา เสียความเป็นมนุษย์ ที่ได้ เกิดเป็นผู้ประเสริฐ เพราะว่ามนุษย์นี่มัน ควรแก่การฝึกแก่การปฏิบัติได้ แต่คันสัตว์เดรัจฉานนี่ ฝึกบ่ได้ เท่าเทียมมนุษย์น่ะนะคือฝึกได้ระดับหนึ่งนั่นล่ะ ฝึกให้มีโตพิจารณาบ่ได้แต่มนุษย์นี่เจริญเจริญมีโตพิจารณา มีโตใคร่ครวญมีอิทธิบาทสี่เฮ็ดได้น่ะนะ เอ่อเว้ากันรู้เรื่องสื่อสารรู้เรื่องกันชัดเจนพิจารณาก็ยังได้จังซี่นะ ยิ่งทุกมื้อนี้ก็ผู้ปฏิบัติธรรมผู้เจริญธรรมผู้ ชี้ธรรมสอนธรรมกันหลายเต็มบ้านเต็มเมือง แห่งเป็นตาเจริญในธรรมกันกันหลายคน แต่ว่าคันผู้ใดพลาดโอกาสหรือว่าบ่สนใจใฝ่ธรรมนี่ก็ถือว่า ก็ถือว่าจักสิว่าจั่งใดเนาะอันนี้ก็ไปคิดพิจารณาเอาเด้อครับ เพราะฉะนั้นเนาะการปฏิบัตินี่เฮาเฮาน้อมมาเบิ่งตัวเฮานั่นล่ะ เอ่อ ส่วนรายละเอียดเลิกเข้าไปกว่านั้นนี่มันมันสิไปเว้าไปก็เป็นความรู้ไปซื่อๆผู้ปฏิบัตินั่นต้องลงมือปฏิบัติเป็นสำคัญที่สุด ลงภาคสนาม แล้วปัญหามันเกิด แล้ว ท่านผู้ฟังท่านผู้ได้ยินได้ฟังนั่นก็ จังสิหา ญาติธรรม หรือว่าครูบาอาจารย์ หรือว่ากัลยาณมิตรที่ปรึกษาหารือ เออแล้วท่านก็จะก้าวหน้าในธรรมต่อไปได้จังซั่นนะ หรือว่าหากท่านใดมีข้อสงสัย ในการปฏิบัติมาถึงจุดใด แล้วมันสงสัยจั่งใดจั่งซี้ ก็สามารถ สอบถามมาในใต้ใต้แสดงความคิดเห็นตรงนี้แหละครับ ตรงใต้ความคิดเห็นหรือว่า หรือว่าแอดไลน์มาสิก็ได้ ผมอาจจะทิ้ง ไลน์ใส่ไว้นี่นี่ ก็ก็สามารถสอบถามมาได้ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ประโยชน์กับผมนั่นก็คือได้มาแสดงได้มาเผยแพร่ ตามสมควรนะครับนั่นก็เป็นบุญเป็นอานิสงส์ ทั้งตัวกับผมเองและท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับ ในคลิปนี้ก็บ่เว้าหยังหลายนะครับก็มาเว้าสู่ฟังนิดๆหน่อยๆมื้อละนิดๆหน่อยๆล่ะครับ ก็ขอความเจริญในธรรม จงมีกับทุกท่านนะครับ